Harley Davidson Softail คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานที่สะท้อนความคลาสสิกผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว มันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ วิถีชีวิตและจิตวิญญาณของการเดินทางที่ไร้ขอบเขต ด้วยดีไซน์อันโดดเด่นเครื่องยนต์ทรงพลังและ feeling การขับขี่ที่ไม่มีใครเหมือน Softail จึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของนักบิดทั่วโลก ขีดขีดขีด ดีไซน์คลาสสิกแต่ทันสมัย สิ่งที่ทำให้ Softail แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆ คือดีไซน์ที่ดูคลาสสิกแบบย้อนยุค แต่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด โครงสร้างเฟรม Softail ออกแบบให้ซ่อนโช้คหลังไว้ภายใน ทำให้ดูเหมือนเป็นรถ hardtail แบบดั้งเดิมแต่ยังคงมอบความนุ่มนวลขณะขับขี่ ทุกองค์ประกอบของ Softail ตั้งแต่ไฟหน้าแบบกลมถังน้ำมันทรงหยดน้ำไปจนถึงเบาะนั่งเดี่ยวล้วนแล้วแต่สะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียด และอัตลักษณ์ของ Harley Davidson ที่ไม่เคยเปลี่ยน ขีดขีดขีด ขุมพลังเครื่องยนต์ Milwaukee 8 หัวใจของ Softail คือเครื่องยนต์ Milwaukee 8 ที่ทรงพลังมีให้เลือกทั้งขนาด 107 และ 114 ลูกบาศก์นิ้วมอบแรงบิดมหาศาลในรอบต่ำส่งผลให้การออกตัวและการเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ เสียงคำรามของเครื่องยนต์แบบ V-Twin อันเป็นเอกลักษณ์ยังคงดังกระหึ่ม สะท้อนถึงพลังและความแข็งแกร่งในทุกย่านความเร็ว ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมันทำให้เครื่องยนต์มีความทนทาน และสามารถใช้งานได้ในระยะยาวเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ทางไกล ขีดขีดขีด การควบคุมและระบบช่วงล่าง แม้ Softail จะดูใหญ่และหนักแต่กลับควบคุมได้ง่ายอย่างน่าทึ่ง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Showa Dual Bending Valve และโช้คหลังแบบปรับได้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนที่ขรุขระ น้ำหนักของตัวรถถูกออกแบบให้สมดุลทำให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ เบรกหน้าและหลังแบบดิสพร้อมระบบ ABS ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทำให้ผู้ขับขี่สามารถหยุดรถได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพถนน ขีดขีดขีด ฟีเจอร์และเทคโนโลยี Softail มาพร้อมระบบไฟ LED รอบคันหน้าจอดิจิทัลแบบกระทัดรัดแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางน้ำมันและการแจ้งเตือนต่างๆ ระบบสตาร์ทแบบ keyless เพิ่มความสะดวกสบายและทันสมัยยิ่งขึ้น บางรุ่นยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Harley Davidson ซึ่งช่วยให้คุณสามารถตั้งค่าระบบต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ขีดขีดขีด ความหลากหลายของตระกูล Softail Harley Davidson Softail มีหลายรุ่นให้เลือกตามสไตล์ของผู้ขับขี่ เช่น Street Bob เรียบง่ายน้ำหนักเบาเน้นความดิบดั้งเดิม Fat Bob ดีไซน์บึกบึนพร้อมล้อใหญ่และแฮนด์ทรงโหด Heritage Classic สไตล์ย้อนยุคมีบังลมหน้าและกระเป๋าข้างเหมาะสำหรับการเดินทางไกล Breakout ทรงยาวล้อหลังใหญ่ดุดันเหมาะกับสายโชว์ ไม่ว่าคุณจะชอบขับชิลในเมืองหรือบิดยาวออกต่างจังหวัด Softail ก็มีรุ่นที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ขีดขีดขีด ประสบการณ์การขับขี่ Harley Davidson Softail มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ต่างจากมอเตอร์ไซค์ทั่วไปอย่างชัดเจน เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามแรงบิดที่มาไวและการตอบสนองของช่วงล่างที่แน่นหนึบทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยอารมณ์และความมัน การขับ Softail ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B แต่มันคือการใช้ชีวิตบนสองล้อแบบเต็มอารมณ์ ขีดขีดขีด ราคากับความคุ้มค่า แน่นอนว่า Harley Davidson Softail ไม่ใช่รถราคาถูกแต่เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพความเป็นตำนานและความทนทานในระยะยาวมันถือว่าคุ้มค่าอย่างมากโดยราคาขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นแต่โดยทั่วไปจะเริ่มต้นที่หลักล้านต้นๆไปจนถึงกลางๆ นอกจากนี้ Harley ยังมีการรับประกันและบริการหลังการขายที่ครอบคลุม พร้อมศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย ขีดขีดขีด สรุป Harley Davidson Softail คือมอเตอร์ไซค์สำหรับผู้ที่ต้องการมากกว่าความเร็ว มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพความเท่และวิถีชีวิตของนักบิดตัวจริงไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์เครื่องยนต์หรือ feeling การขับขี่ทุกอย่างใน Softail ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณสัมผัสถึงคำว่า ตำนาน อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แข็งแกร่งและมีประวัติศาสตร์ยาวนาน Harley Davidson Softail คือคำตอบที่ไม่มีวันตกยุค